ต้นไม้ล้มขวางทางครับ เป็นต้นดอกดาวกระจาย ต้นใหญ่มากผม เพิ่งสังเกตดูครับว่า ต้นเขาใหญ่ ตอนแรกนึกว่าต้นมะละกอ วันนี้น่าจะลมแรงครับ บรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มครับตอนนี้ ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวน ช่วงเย็นๆครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของ วันอังคารที่ แปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครับ <laughs> ผมต้องใส่หมวกเพราะว่ามี ละอองฝนยัง ยังมีเยอะอยู่ครับ เพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกไปครับ ก็ยังสูด น้ำมูกอยู่ครับ เป็นหวัด เหมือนกับจะเจ็บคอครับ วันนี้ช่วง ช่วงบ่ายๆครับ ก่อนเลิกงานประมาณ สี่โมง ก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักครับ ที่ทำงานแล้วก็ มาที่บ้านก็มีร่องรอยของฝนตกครับ น่าจะมีลมแรงด้วยครับ เพราะว่ามี ต้นไม้ล้มครับ กิ่งไม้ใบไม้ ก็ ลู่เอนครับตอนนี้ เมื่อกี้เหมือนมีใครเดิน ผ่านมาด้านหลังแวบๆครับ ภรรยาผมนั่นเองครับ <laughs> ได้ยินเสียงเขียดร้องครับ บรรยากาศในสวนก็จะ มืดๆครึ้มๆแบบนี้ครับ เนื่องจากว่า บนท้องฟ้า มีเมฆครับ สีเทาๆ กลิ่นอายของฝนก็ยังไม่จางหายครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ เพราะว่าเมื่อหลายวันที่ผ่านมาครับ ฝนตกแต่ว่าตกไม่เยอะดิน ก็ เริ่มจะแห้งครับ ต้นไม้ก็เริ่มจะ เหี่ยวเฉาครับ แต่ว่าวันนี้ ก็ถือว่ามี น้ำฝนตกลงมา เยอะพอสมควรครับทำให้ ต้นไม้ได้รับความชุ่มชื้น ได้อย่างเต็มที่ครับ แต่เมื่อเช้าผมก็มาลด น้ำให้เขาได้แบบ ชุ่มฉ่ำเต็มที่เหมือนกันครับ คิดว่า ฝนจะทิ้งช่วงไปหลายวัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ รดน้ำแล้วฝนตกลงมาลดซ้ำเข้าไปอีกก็ ไม่เสียหายอะไรครับ ก็ได้แต่ความชุ่มชื้นความชุ่มฉ่ำครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีครับสำหรับต้นไม้ ใบหญ้าที่ขาดน้ำมานานครับ ก็จะได้สดชื่นสักทีครับ ใบไม้ก็จะเริ่มเขียวครับ พอได้น้ำฝนเข้าไป ดอกมะเขือก็เริ่มจะ เริ่มจะ ดอกใหญ่ขึ้นครับ อีกอีกหน่อยก็คงจะบานครับ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะติดลูกแล้วครับ ไก่ก็ เหลืออยู่ สองพ่อลูกครับ พ่อโจ้นกับน้องเมย์ส่วนแม่ กุมภาน่าจะ ฟักไข่ครับนู่นครับจริงๆด้วยครับเขาก็ ฟักไข่อยู่ตรงนู้นครับ อยู่ในรังครับ ซูมให้ดู <laughs> ข้าวเปลือกก็ใกล้จะหมดแล้วครับผมยังไม่ได้ไปซื้อเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็คงต้องไปซื้อมาเติมไหมครับ แม่กุมภาสงสัยจะหิวครับ เพราะว่าใช้พลังงานในการ ฟักไข่ เยอะ ใช้อุณหภูมิครับความร้อน แม่กุมภาคงไม่รู้ครับว่าผมเอาไข่ต้มมาให้มาให้เขาฟักครับ ถ้ารู้เขาก็คง แอบ ให้พรผมในใจเหมือนกันครับ <laughs> แต่ว่าไก่เขาก็คง ไม่อะไรมากมายครับอย่างที่บอกนั่นครับเขาก็ฟักได้ตามสัญชาตญาณ เขาไข่มาแล้วเขาก็คงไม่ได้นับครับว่าไข่เขามีกี่ใบ เป็นใบแบบไหนครับขอให้มีลูกกลมๆครับอยู่ในรังเขาก็ฟักครับนี่ครับ เขาก็ฟักไข่ต้มครับ <laughs> น่าสงสารครับแต่ว่าทำไงได้ครับ ก็อยาก อ่าที่จะ คุมกำเนิดเขาครับไม่อยากให้เขา มีภาระ เพิ่มคือมีลูกเยอะนั่นเองครับ จริงๆแล้วก็คือ เป็นภาระของผมนั่นแหละครับที่จะต้องมารับผิดชอบ ถ้าเกิด ผมปล่อยให้เขา ฟักไข่แบบเต็มที่ครับไข่เขาไข่เยอะอยู่ครับน่าจะหก น่าจะเป็นสิบ สิบใบครับ ไม่ใช่น้อยๆครับถ้าเกิด ออกเป็นลูกเจี๊ยบมาก็คงเต็มคอกเลยครับ สิบตัว ก็คงเป็น งานแบบงานใหญ่พอสมควรครับในการเลี้ยงไก่ของผมถ้าเกิด ได้ลูกเจี๊ยบมาเยอะขนาดนั้นครับ ตอนนี้ก็ เอาแค่แค่นี้ก็พอครับเอาที่ตัวเองดูแลไหวนั่นแหละครับ ตอนนี้น้องเมย์เขาก็อยู่รอบนอกครับก็คือเข้าไม่ติดครับเข้าไปวงในไม่ได้ครับ แม่กุมภาคอยจะ คอยจะไล่จิกครับ แต่ว่าเวลากินผักผมสังเกตดูเขาก็กินด้วยกันได้ครับ ผมให้ผักไป ช่วงเช้าๆครับ เอาหญ้าเอาผักมาหั่นให้กินเขาก็กินด้วยกันครับไม่จิกมันก็แปลกครับแต่เวลามีข้าวเปลือก แม่กุมภาเขาจะจิกน้องเมย์ครับไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าใกล้ครับ ผมก็พูดไป <laughs> ลิ้นก็จะพันกันครับเสียงก็แห้งครับ แล้วก็อีกอย่างเวลากลางคืน น้องเมย์เขาชอบไปนอนในรังกับแม่ แม่กุมภาก็ไม่จิกครับ ก็ปล่อยให้นอน นอนขี่คอ อยู่นั่นแหละครับ ก็คือ เขาอาจจะ มี อะไรสักอย่างครับ เกี่ยวกับอาหารครับ ก็คืออาจจะ คิดว่า ไปหากินเองประมาณนี้ครับ ก็คืออย่ามาอย่ามายุ่งกับแม่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเวลา อย่างอื่นครับ เวลานอนหรือว่าเวลากินผัก เขาก็คงคิดว่าผักไม่ใช่อาหารหรือเปล่า ไม่ใช่ข้าวเปลือก เขาก็เลยไม่ห่วงครับ ให้กินได้ เวลานอนก็ให้นอนด้วยได้ครับ ก็แปลกๆครับ ผมก็ยังสับสนอยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เป็นพฤติกรรมของไก่ครับ เราก็ไม่ต้องเอามาใส่ใจมากครับ แค่ ดูแล้วก็ศึกษาไว้แค่นั้นเองครับ วันนี้ก็ชุ่มฉ่ำครับ ก็ถือเป็นวันที่สองครับที่ผม ได้ เข้ามาถ่ายคลิปภายในสวนครับ ต้นนี้ก็ กิ่งหักครับ กิ่งฉีก ต้น ละมุดครับ มีดอกครับ แต่ว่าไม่มีลูกครับ ไม่ติดลูก ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับแสงแดดครับ เพราะว่ามีคน เปรยๆมาอยู่ว่า ต้นไม้ถ้าปลูก ปลูกให้มันคุมกันเยอะครับ ต้นที่อยู่ด้านล่างครับ ที่ไม่ได้รับแสงแดดเขาก็จะไม่ค่อยติดลูกติดดอก อาจจะเป็นเหตุที่ว่าเขาอาจจะ ปรุงอาหารได้ไม่เต็มที่ ไม่สามารถที่จะ ส่งอาหาร ธาตุอาหารไปเลี้ยง ลูกเลี้ยงดอก ได้เยอะ เขาก็คงต้อง save save ไว้สำหรับ ต้นใบประมาณนี้ครับ เขาก็เลยไม่ยอมติดลูกติดดอกครับ นี่ผมก็ คาดคะเนครับ ก็คือไม่รู้จริงไม่จริง ตอนนี้ผมก็อยู่ใต้ ใต้สุมทุมพุ่มไม้ครับ ใต้ร่มของต้นสักครับ ก็ปกคลุม กลางวันก็เย็นดีครับ ถ้าเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะ ไม่ค่อย น่าอยู่เท่าไหร่ครับ เพราะว่า มีฝนตกลงมาด้วย แล้วก็ ยุงครับที่สำคัญครับ มดกีโต้นั่นแหละครับ <laughs> ยุงเยอะครับ ตัวเล็กๆครับ เริ่มออกมา ผมก็ต้องระวังครับ เพราะว่าตอนนี้ไข้เลือดออกกำลังระบาด น้ำที่ขังตาม ตามท่อตามอะไรผมก็ต้องพยายามตักออกครับ ไม่ให้ ไม่ให้ขังนานเป็นอาทิตย์ครับ เพราะว่ามันจะครบวงจรของลูกน้ำ เกิดเป็นลูกยุงครับ ครับน้ำก็ขังตรงนี้ครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไร ผมกะว่าจะย้ายครับ คิดว่าจะ ย้ายตรงนี้ครับ ตรงข้างๆต้น สวนหน่อไม้ฝรั่งผมจะได้กว้างๆครับ อาจจะย้ายมาอยู่แถวนี้ครับ เป็นกระจุกครับ อาจจะ ปรับ แนวตั้งใหม่ครับ เพื่อที่จะให้วางได้สาม สามท่อครับ ให้เป็นกระจุกอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวต้องมาปรับพื้นที่ครับ ตอนนี้ก็ คิดดูทำเลไว้ก่อนครับ นี่ครับ ก็พยายามที่จะปรับสวนให้ เดินง่ายดูแลง่ายครับ ให้เป็น เป็นระเบียบเรียบร้อยกับเขามั่งครับ อาจจะไม่ได้ ได้ดีเท่าคนอื่น แต่ว่าก็พยายามที่จะให้มัน มันเป็นแถวเป็นแนว ให้ได้มากที่สุดครับ เพื่อความง่ายความสะดวกในการเข้ามาดูแลครับ มารดน้ำประมาณนี้ครับ เข้ามาเก็บผลผลิตประมาณนี้ครับ ผักผมก็ยัง สวยงามน่ากินอยู่ครับ พื้นดินก็จะเริ่มแฉะๆครับ เดี๋ยวยางตรงนี้ ยางรถยนต์ผมก็ ค่อยๆหาแนวคิดอยู่ครับว่าจะทำยังไง บางทีผมก็อยากจะเจาะครับ เจาะด้านข้างตรงนี้ครับ เป็นรูเป็นรู คือคือไม่ไม่ตัดขอบแบบนี้ครับ ก็คือปล่อยให้เหมือนเดิมครับ แต่ว่ามาเจาะรูข้างๆครับ เจาะรูด้านข้างตรงนี้เขาเรียกแก้มยางครับ เป็นรูเป็นรูแล้วก็อาจจะหาดินมาใส่ข้างในให้เต็มครับ เป็นดินปลูกครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ ตามรูข้างๆนะครับ เป็นความคิดของผมเองครับ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำครับ ก็แค่เอาไว้ในในหัวคิดก่อนครับ เดี๋ยวจะลองทำดูครับ ถ้าเกิดได้ผล ก็คงต้องขยายต่อครับ ผมคิดว่า มันจะสะดวกในการเติมปุ๋ยเติมดินครับ ถ้าทำแบบนี้ครับ ก็เป็น เป็นมุมมองเป็นไอเดียใหม่ครับสำหรับ การทำสวนของผมครับ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้ลงมือทำครับ <laughs> แค่อยู่ในความคิดครับ แค่คิดก็มีความสุขแล้วครับ การทำสวนของผมก็ คิดไปเรื่อยเฉยครับทำอะไรก็ได้ครับที่ อยู่ในความสามารถของเราที่จะทำได้ครับ ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปครับ เป็นความสุขในแบบของเราครับ เป็นความสุขแบบต้นทุนต่ำๆครับ เราไม่ได้ มีต้นทุนสูงเหมือนคนอื่น ไม่ได้ร่ำรวยเงินทองเหมือนคนอื่น เราก็ใช้ชีวิต ในแบบของเรานี่แหละครับ มีความสุขในแบบของใครของมันนั่นแหละครับ การใช้ชีวิตไม่มีผิดมีถูกครับ อยู่ที่ว่า ใครจะใช้ชีวิตได้ดีกว่ากันครับ มีศิลปะในการใช้ชีวิต ที่ดีกว่ากันแค่นั้นแหละครับ จุดมุ่งหมายของชีวิตก็คือเกิดมาเพื่อ มีความสุขความสงบครับ ส่วนความร่ำรวยความสะดวกสบาย เป็นผลพลอยได้จาก ความขยัน ความมุมานะ ความเอาใจใส่ของเรา อีกขั้นหนึ่งครับ ถ้าเราขี้เกียจ เราไม่มี ความสามารถในการแสวงหาทรัพย์สมบัติมากมาย หรือว่าทำเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ ที่เขาร่ำรวยแล้วก็ หันกลับมาใช้ชีวิตในแบบของเราครับ ในศักยภาพในสถานะที่เราเป็นอยู่ครับ มันก็จะมีความสุขได้ครับ สุขไม่เยอะแต่ขอสุขนานๆดีกว่าครับ ฟังพูดแล้วก็แลดูดีครับ <laughs> เหมือนพูดให้กำลังใจตัวเองยังไงอย่างนั้นครับ ก็คือ ก็อย่างนั้นก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับ ก็คือใช้ชีวิตตามอัตภาพของเรานั่นแหละครับ ก็คือไม่ไปไม่ไปอิจฉาใครนั่นแหละครับ อยู่อยู่ในแบบของเราก็ได้ครับ อยู่แบบนี้นะครับ อยู่แบบง่ายๆครับ ก็คงไม่ผิดอะไรครับ เพราะแนวทางในการใช้ชีวิตของผมในตอนนี้ ผมก็คิดว่าผมจะไม่แสวงหาอะไรที่มันเกินความสามารถของตัวเอง ไม่แสวงหาอะไรที่มันที่ทำที่ต้องทำให้ตัวเอง เอ๊ะ ที่ทำให้ตัวเองต้องเหนื่อยไปมากกว่านี้นะครับ ก็คือเราจะผ่อนไปตามช่วงอายุของเราครับ พออายุเยอะขึ้นเราก็จะเริ่ม เริ่มเบา เริ่มปลดเปลื้องภาระครับ ให้ชีวิตเบาที่สุดครับ อยู่ในมุมที่เรา ที่เราสามารถที่จะอยู่ได้แบบมีความสุขครับ ก็พยายามที่จะฝึกตัวเองสอนตัวเองให้มีชีวิตอยู่แบบง่ายๆครับ เราจะได้ไม่ต้องมีความทุกข์มากไปกว่านี้ครับ ในการใช้ชีวิต พอผมเดินกลับมาแม่กุมภาก็ขึ้นไปฟักไข่แล้วครับ ก็เป็นโอกาสของน้องเมย์ครับ ที่จะได้มากินข้าวกับพ่อโจ้นครับ ก็อาจจะไม่พร้อมหน้าพร้อมตากันเหมือนแต่ก่อนครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามีอะไรมากั้นครับ ก็คืออาจจะเป็น เป็นอะไรสักอย่างครับ ที่ไก่เขาฝึกฝนกันมาครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษครับ ว่าพอลูกโตแค่นี้ แม่มีหน้าที่แบบนี้ ก็ต้องดำเนินวิธีการแบบนี้ในการใช้ชีวิตครับนู่นครับ แม่กุมภาก็ขึ้นไปฟักอีกแล้วครับ ฟักไข่ ฟักไข่ต้มครับ ส่วนพ่อโจรกับน้องเมย์ก็มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นครับ ผมยังไม่รู้ว่าน้องเมย์เป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียครับ ก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปครับ ผมยังดูไก่ไม่เป็นครับว่าดูแบบไหนเขาจะเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ เพราะว่ายิ่งตัวเล็กๆเท่านี้ครับ ยิ่งดูดูยากครับ ก็คงต้องรอให้เขาให้เขาโตกว่านี้ครับ ถ้าเกิดเป็นตัวผู้ก็คง ก็จะมีปัญหามาอีกอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าผมเคยได้ยินเขาบอกว่าไก่ตัวผู้ถ้าอยู่ด้วยกันสองตัวเขาก็จะชอบทะเลาะกันครับ แย่งอาณาเขตแย่งตัวเมียประมาณนี้ครับ ก็เป็น เป็นสัญชาตญาณของไก่นั่นแหละตอนนี้ผมก็ได้แต่ภาวนาให้น้องเมย์เป็นตัวเมียครับ ก็คือผมเลี้ยงเลี้ยงกินไข่ครับ ไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะให้เขาขยายพันธุ์เป็นตัว แล้วก็ตัวมากินประมาณนี้ครับ ตอนนี้ แค่เลี้ยงที่สำคัญก็คือ จริง ๆ แล้วก็อยากเลี้ยงเพื่อให้เขาเป็นเพื่อนครับ ให้เรามีมีชีวิตชีวาภายในสวนครับ เวลาเข้ามาในสวน ก็เลยไม่อยากขยายให้เขาเยอะกว่านี้ครับ มันก็จะอะไรที่มันเยอะเกินมันก็จะกลายเป็นภาระครับ ส่วนอันไหนที่มันพอดีครับ ที่เหมาะกับกำลัง ที่เราจะดูแลได้มันก็จะเป็นความสุขครับ เขาก็เริ่มจะขึ้นคอนแล้วครับ เพราะว่า น่าจะได้เวลาแล้วครับ นาฬิกาชีวิตก็คงจะเริ่มเตือนเขาแล้วครับว่าต้องเข้าที่นอนครับ น้องเมย์เขาก็จะเดินเข้าไปนอนในหลังกับแม่ครับ ส่วนแม่กุมภาเขาก็จะนอนเฉยครับ ไม่จิกครับ เหมือนพฤติกรรมที่ไล่จิกลูกตอนที่กินข้าวก็ไม่มีแล้วครับ ก็คือพอเข้าที่นอนเขาก็จะอยู่ด้วยกันได้แบบ แบบปกติครับ ไม่ทะเลาะไม่จิกกันครับ ก็น่ารักดีครับ และก็แปลกดีครับ ส่วนพ่อโจ้นก็ไม่มีอะไรมากครับ พอถึงเวลาเขาก็จะเดินเข้าที่นอนครับ วันนี้ก็ยืนดูยืนมองไกลที่จะเข้าห้องนอนครับ เขาก็ยังไม่เข้าสักทีครับพ่อโจนยังลังเลครับ ส่วนผมเองก็ยุงมาบานเลยครับตอนนี้ <laughs> พออยู่นิ่งๆก็ยุงได้กลิ่นครับ ออกมาบานเลยครับ น้องเมย์ออกมาเลยครับ มาดูชีวิตไก่ช่วงเย็นๆครับ เดินเข้าเดินออกภายในรังนั่นแหละครับ เขาก็คงยังผูกพันกับแม่อยู่ครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปช่วงเย็นๆให้ดูครับ ช่วงที่หลังฝนตกเลิกงานมาก็สบายหน่อยครับ ไม่ต้องมาทำอะไรมาก น้ำต้นไม้ก็คงไม่ต้องรดแล้วครับ แต่จริงๆแล้วตอนเย็นก็ไม่ได้รดอยู่แล้วครับ แค่มาดูว่าพรุ่งนี้เช้าจะต้องรดหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องรดครับพรุ่งนี้ เพราะว่าดินยังแฉะอยู่ครับ คืนนี้อาจจะมีปล่อยๆลงมาอีกครับสำหรับฝน ช่วงหน้าฝนก็จะดีอย่างนี้แหละครับ ก็คือถ้าเราปลูกต้นไม้ โดยเฉพาะพวกไม้ยืนต้นไม้ผล ถ้าฝนตกลงมาเราก็จะไม่ต้องมารดน้ำบ่อยครับ ฝรั่งผมก็มีลูกครับ ต้นที่อยู่ในเล้าไก่นี่แหละครับ แต่ผมก็ไม่ได้ห่อครับ ปล่อยให้หนอนเจาะร่วงไปหลายลูกแล้วครับ เดี๋ยวต้องเตือนตัวเองใหม่ครับว่าต่อไปต้องเดี๋ยวจะมาตัดแต่งกิ่งให้เขามีดอก พอมีลูกออกมาก็ต้องต้องห่อครับ จะได้กินบ้างครับ ส่วนลูกนี้ก็ยังอยู่ครับ เป็นแป้นสีทองมีอยู่ลูกเดียวครับ ส่วนใบก็เป็น เป็นไม่ไหม้ครับ น่าจะเป็นเพี้ยไฟหรือเปล่าครับ ตามความเห็นของผมครับ ผมก็ว่าจะมาตัดใบออกให้หมดครับ เอาไปฝังหรือว่าเอาไปเอาไป เอาไปเผาไฟก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ครับ ต้นเขาแก่แล้วครับ ต้นนี้ดู ดูกิ่งก็รู้ครับ กิ่ง กิ่งจะแก่ๆครับ พอไม่มีใบต้นเขาก็จะไม่สมบูรณ์ครับ ไม่ไม่ใช่ไม่มีใบครับ พอใบเขาเป็นโรคต้นเขาไม่จะไม่สมบูรณ์ครับ ผมก็เดินวนอยู่นี่นะครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับวันนี้ เดินวนจนจนมืดแล้วครับ เดี๋ยวผมก็คงต้องเข้าบ้านครับ ยุงเริ่มมาแล้วครับ พอผมอยู่ตรงนี้ไก่เขาก็ไม่เข้านอนครับ พอผมเดินมาใกล้พ่อโจ้นเขาก็จะกระโดดลงมา คิดว่าผมจะหาอะไรมาให้กินครับ เดี๋ยวผมต้องเดินเข้าบ้านดีกว่าครับ เขาจะได้ เข้านอน เดี๋ยวค่อย เดินลงมาปิดประตูห้องนอนให้เขาอีกทีครับ น้องเมย์ก็ไม่ยอมเข้าบ้านครับ เข้าห้องนอนครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ